龙族犯下滔天罪行，
我们报仇雪恨的千载良机到了。
我若出战，就让陈塘关鸡犬不留。住手！哪吒，你战力非凡，定可荡平龙宫。
给我！
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชายเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ โฟกัสภาพยนตร์ของเราวันนี้จะไปอยู่ที่ภาพยนตร์จากประเทศเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่า Nocturnal Nocturnal เนี่ยเขาให้นิยามว่าเป็นภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนกับเรื่องราวของปริศนาฆาตกรรม ซึ่งเพิ่งฉายในเกาหลีใต้เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็ขึ้นแท่นอันดับหนึ่ง Box Office ที่เกาหลีใต้ในสัปดาห์แรกของการฉายครับ
Movie Guru Focus ของเราเรื่องต่อไปเนี่ยนะครับจะไปโฟกัสกันกับภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ครับ
Seven Veils นั่นเองนะครับเป็นผลงานดราม่าสะเทือนอารมณ์เลยครับจากผู้กำกับอะตอมอีโกยานนั่นเองนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยโคจรกลับมาเจอกับอแมนดาไซเฟรดอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Chloe นะครับที่ฉายไปเมื่อปี สองพันเก้า นั่นเองครับสปอตไลท์ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับจะมาส่องให้กับภาพยนตร์เรื่อง Mickey สิบเจ็ด นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนของผู้กำกับบึงจุนโฮนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Parasite ก็คงจะต้องตื่นเต้นมากแน่นอนเลยทีเดียวนะครับที่จะได้ชมผลงานการเขียนบทกำกับการแสดงรวมไปถึงร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากเรื่อง Parasite เนี่ยต้องบอกเลยนะครับที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นผลงานภาพยนตร์ของเขาอีกเลยนะครับจนกระทั่งภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเอง
Mickey! It's not looking very good for you.
Yeah, no.
I'm sure you're used to it by now, but what's it feel like to die?
Mickey สิบเจ็ด ผลงานฮอลลีวูดของผู้กำกับเกาหลีพงจุนโฮจาก Parasite ที่สร้างประวัติศาสตร์ในวงการภาพยนตร์โลกมาแล้ว Mickey สิบเจ็ด ใช้เวลาสร้างนานกว่า สาม ปี ด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ และเป็นโปรเจกต์แรกของพงจุนโฮที่ร่วมงานกับ Warner Brothers ทีมงานใช้เวลากว่า หก เดือน ถ่ายทำใน Warner Brothers Studios Leavesden ประเทศอังกฤษ พร้อมเทคนิคพิเศษสุดล้ำจาก Double Negative บริษัท Visual Effect ระดับโลกที่เคยทำ ซี จี ให้Dune และ Interstellar มาแล้ว สไตล์การทำงานที่น่าสนใจของเขาคือมักจะตัดต่อสดๆ ที่กองถ่ายเลย ซึ่งสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับนักแสดงฮอลลีวูดอย่างมาก การออกแบบงานสร้างในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ใช้ดีไซน์แบบ Retro Futuristic ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุค เจ็ดสิบ ทีมงานได้สร้างฉากด้วยการผสมผสาน Practical Effects และ ซี จี ไอ เพื่อให้ดูสมจริงมากที่สุด โดยทีม Visual Effects ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการสร้างฉากโคลนนิ่งของโรเบิร์ตแพตตินสันให้ออกมาดูสมจริงและแนบเนียนมากที่สุดอีกด้วย พอมาถึงงานด้าน Post Production พงจุนโฮก็ได้มีส่วนในการตัดต่อหนังขั้นสุดท้าย รวมถึงเช็คงานให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด รอจับตาดูว่าภาพยนตร์ไซไฟของเขาเรื่องนี้ จะสามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของวงการภาพยนตร์โลกอีกครั้งได้หรือไม่ ใน Mickey สิบเจ็ด
Which dickhead is it, Mickey eighteen? Keep his head still! Now I can tell you two apart. Filthy multiples.
Oh, yeah, that does seem fair. Oh, goodness, burnt meat.
That's nothing, honey. Wait till these two are scorched sausages in the cyclone. How are you gonna handle that stench? Mickey, I'm so sorry. You too. This brick stores your memories, right? Now you'll watch as I permanently delete your being from it. That way you'll understand the meaning and terror of finality. No more reprints! That's what you both should be thinking when you die. Dead forever! Now that the memory is gone, which body goes first? One at a time is twice the fun.